เหนือใต้ออกตกตะวันตกตะวันออกเฉียงใต้ปะ
South West South West ใช่ไหม
นี่นะดูนะไอ้กูถือดาบ
เออเซาเวส
โอเคงั้นกูเลี้ยวขวา
เฮ้ยเอา
เฮ้ยเพื่อนตกเรือเอ้า
ไอ้เหี้ยเฮ้ยเดี๋ยว
อุ้ยพี่
เฮ้ย
เดี๋ยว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 เฮ้ย
เอาหมอลงเอาหมอลงก่อนเอา
เอาหมอลงแล้วเอา
ไอ้หมอลง
เอา
หมอลงแล้ว
เฮ้ย
หมอลงเอาหมอลง
หมอลง
เอาหมอลงแล้ว
เฮ้ย
เอา
ใช้ได้นะใช้ได้นะเฮ้ยรีบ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 เกาะอยู่ขวาเกาะอยู่ขวารีบเอ้า อ๋อไม่ใช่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 ผิดผิดผิดอันผิดอันถูกแล้วถูกแล้วตรงตรงไปตรงไปตรงไปยาว
เออเล่นให้ลีฟฟังหน่อยลีฟเครียด ไงล่ะมึงอยากเดินเรือดีนักไอ้เหี้ยอ่ะทำเลย
อัน
ๆโอ้โหใช้ได้นะเอ้ยขึ้นไปข้างบนวะขึ้นไปข้างบนวะ บนนู้นบนนู้น
เออเฮ้ยกูแดนเลยแหละถึงเวลากูแดนแล้วแหละ
ไปดิ
เอ้าไม่ใช่
แดดตกเรือไม่เอานะ
ไอ้ภูตีนดำยังวะมึงล้างตีนบ้างนะไหมเพื่อน
เหี้ย
โอ้ยทามมึงพอกันเลยว่ะ
กูใส่รองเท้าอ่ะของกูกูใส่รองเท้ากูไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยใช้ได้นะใช้ได้นะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เออ
โย่
เออเออ
นี่อยู่บนเรือ ไม่มีอะไรมากอยู่ในน้ำเกลือ
เอาเหรอ
กูอยู่ในน้ำเกลือ
เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ
อย่ามองหน้าเดี๋ยวกูก็สับมะเขือ เออเอออ่าไทม์ไทม์ไอ้ไทม์มันมีหนวดเอออ่า
อ่า
ไอ้ไทม์มันกินตะกรวด
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวกูก็ฟาดด้วยขวด อ่าอ่า
โอ้ยตกตาย
อ่า อ่าเพื่อนกูตายอ่า
ไม่ตายล้อเล่นกินข้าวก่อน
อ่า ไอ้เหี้ย ชิบหาย
เฮ้ยต้องจอดต้องจอด
เฮ้ยมึงช่วยกูด้วย
ดึงหมอลงดึง
ไม่ไม่ไม่
หมอลง
มึงมาช่วยกูสิ
ดึงหมอลงก่อน
ชิบหายแล้วกูมาอยู่นี่เอ้า ชิบหายจริง อุ้ยชิตัวโคตรเยอะโคตรเยอะโคตรเยอะเลยอ่ะ
เฮ้ยต้องลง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 ไปช่วยทำต้องลงต้องลงไปไป
ยิงมันตายหนึ่ง ต้องลงมาช่วยอ่ะอู้เยอะมากเยอะมาก
เดี๋ยวกู
เยอะมากเยอะมาก
เดี๋ยวกูเปลี่ยนปืนก่อนมันนะ
ทำมันขึ้นมาได้ยังไงวะ
เยอะมาก
เดี๋ยวกูเปลี่ยนปืนก่อนมันนะทำ
อุ้ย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  พี่เอาตัวรอดอยู่
ไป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 ช่วยทำไปช่วยทำช่วยทำ โอ้ยข้ากำลังไปแล้วเน่ะข้ากำลังไปแล้วเน่ะเจ้าอยู่ไหนเนี่ย
กูเองนะ
เอ้ยเชี่ยนี่อะไรเนี่ย
ได้แม่ง
อุ้ยกระสุนกูหมดกระสุนกูหมดกระสุนกูหมด ช่วยกูช่วยกู
ไป มึงก็ยิงสิ
กูกระสุนกูหมดกระสุนกูหมด
เฮ้ยกำลังไปช่วยเพื่อนมา
กูตาย
อุ้ยอุ้ยดูด้วยเรียบร้อยตาย
กู ตายโอ้โห
ตายโอ้โหเหี้ย
อะไรแล้วใครยิงกูออกมา ไอ้เหี้ย แม่ง กู